ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาให้ชมนะครับ จอบเนื้อเงินพิมพ์เล็กนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอันนี้กล่องเดิมๆเลยนะครับผมจะเป็นแบบนี้ครับมาจากวัดเลยนะครับ นี่ ดูลูกรับกล่องนะครับ เป็นกล่องกำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมแล้วมาศึกษากันว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับอันนี้รุ่นสมโภชโบสถ์ร้อยปีนะครับผมนี่ นี่ครับผมพระนอนกล่องมาเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวจะแกะมาให้ดูนะครับ นี่ครับผมเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผม จำนวนการจัดสร้างนี่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด องค์นะ นี่ครับบริเวณด้านหลังนะครับผมสวยๆเลยนะครับอันนี้คัดมานะครับผมนี่อันนี้ขอแบ่งจากเขามาเหมือนกันนะครับตอกโค้ดชัดเจนเลยนะครับอันนี้สวยๆนะครับผม ซื้อหาต้องระวังนะครับผมเพราะพระหลวงพ่อไปนี่มีราคาสูงนะครับตอนนี้ของปลอมออกมาแล้วนะครับผมผมบอกไว้ให้นะครับผม ทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับออกมาค่อนข้างจะดีเลยนะครับผม ต้องศึกษานะครับผมมันน่าจะเจ็บตัวนะครับผมนี่นะครับตามนี้เลยนะครับผมนี่แหละครับ เสื้อกรอบฝั่งทนนะครับเหรียญจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับขอบคุณครับผมที่รับชมนะครับผมตามนี้ครับ